สวัสดีครับ พบกับผมปอนออนไลน์ Too Easy นะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของ ตัวแท็บเล็ต foodpanda นะครับ มีคนถามเข้ามาหลายคนนะครับว่าตัวแท็บเล็ต foodpanda ตัวนี้ครับ สามารถที่จะใช้ซิมต่อเน็ตแทนการใช้ Wi-Fi ได้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าได้เลยนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ เป็นของ Sunmi นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะใช้ตัวซิมการ์ดโทรศัพท์ใส่เข้าไปแล้วก็ต่อกับเน็ตได้เลยนะครับ ทีนี้วิธีการทำยังไงเรามาดูกันนะครับ ในตัวของตัวแท็บเล็ตที่ให้มาแบบนี้นะครับ นอกจากที่จะใช้ Wi-Fi ได้แล้วนะครับ ตัวด้านหลังตัวนี้ครับ เรายังสามารถแกะนะครับ ลองดูนะครับว่าเราจะแกะจากตัวนี้นะครับ แกะออกมาแล้วก็จะเปิดออกมาแบบนี้นะครับ ในตัวนี้จะมีซิมอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ในซิมตัวนี้ จะใช้โทรออกไม่ได้นะครับ เราจะใช้ต่อเน็ตได้อย่างเดียวนะครับ แต่ทุกเครื่องที่มานะครับจะมีซิมติดมาให้นะครับ สมมติว่าผมจะลองแกะมันดูเนาะ โอเค แบบนี้นะครับ เราก็ดันออกมานิดนึง แบบนี้ เป็นตัวซิมใหญ่แบบนี้ ซึ่งเราใช้ซิมโทรศัพท์เราใส่เข้าไปได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถดันออกมาเป็นตัวเล็กๆ แล้วก็ซิมที่เป็นไมโครซิมอะไรของเรานะครับ ใส่เข้าไปได้ ทีนี้ตรงนี้ก็จะใส่ซิมได้อย่างเดียวแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ผมใส่เข้าไปเลย แบบนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมนะครับ ใส่ข้างบนเข้าไปก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ดัน อ่ะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดเครื่องนะครับ กดด้านซ้ายแบบนี้ เปิดเครื่องนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ อาจจะต้องรอสักครู่ โอเค ก็ทุกครั้งที่บูตมานะครับ ตัวปรินเตอร์ก็จะเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ทีนี้ ผมอยากให้ดูตรงด้านบนนี้นิดนึงนะครับ มีตัวสัญลักษณ์ของเวลา แล้วก็พลังงานแบตเตอรี่ โอ้ ขออภัยครับ พลังงานแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวสัญญาณของมือถือนะครับ รวมไปถึง บลูทูธนะครับ หรือว่า Wi-Fi ที่ต่อนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดู ว่าผมจะเข้าเมนูได้ไหม ไปดูตั้งค่านิดนึง ใน setting ตรงนี้นะครับ ผมไปปิด Wi-Fi อ่ะ โอเคนะครับ ปิด Wi-Fi ไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ ผมไปปิดบลูทูธด้วย อ่าฮะ เมื่อเราปิด Wi-Fi กับปิดบลูทูธแล้วเราจะเห็นว่ามันมีสัญญาณตรงนี้อยู่ฮะ มันจะมีตัวนี้สัญญาณตัวนี้เหมือนกับสัญญาณ 4G ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้เครื่องตรงนี้มันสามารถที่จะใช้ตัวซิม ที่เป็นอินเทอร์เน็ตต่อเข้ากับตัวเครื่องตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้เรามาทดสอบกันดูว่ามันจะใช้ได้ไหม ทีนี้ผมกลับไปดูนะครับ ปกติตอนนี้ร้านมันปิดอยู่นะครับ ผมลองไปดูตัว RP ตัวนี้เป็นตัว Portal ของร้านนะครับ โอเค คือถ้ามันต่อเน็ตไม่ได้เนี่ย มันจะใช้ตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะไปเช็คยอดขายหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะของเรา นะครับก็จะ เข้าสู่ใช้เน็ตตามปกตินะครับผมเข้าไปดู คู่มือการใช้งาน ทุกอย่างมันก็จะโหลดผ่านตัวซิม ตัว 4G นี้หมดเลยนะครับ ซึ่งจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันทำงานได้โดยที่เราไม่ต้องต่อ Wi-Fi นะครับรวมถึงมันสามารถรับออเดอร์ได้ด้วยนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองไปลองดูว่ามันจะสามารถรับออเดอร์ได้หรือเปล่านะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ